พญานาค ตามความเชื่อในศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์และตามรอยความเชื่อสามสถานที่แห่งความศรัทธาของคนต่อพญานาคในไทยความเชื่อในเรื่องพญานาคหรือนาคราชปรากฏทั้งในอินเดียไทยและทั่วไปในดินแดนอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาคือพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธความเชื่อเรื่องนาคของแต่ละศาสนาเป็นอย่างไรและนาคในความเชื่อของไทยมีที่มาจากไหนมาติดตามหาความเชื่อนี้ด้วยกันพราหมณ์ฮินดู นาคตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพมีพลังอำนาจวิเศษรูปลักษณะของนาคเป็นมนุษย์กึ่งมนุษย์กึ่งนาคหรือเป็นลักษณะนาคทั้งหมดนาคอาศัยอยู่ในโลกบาดาลซึ่งเต็มไปด้วยอัญมณีทองคำและสมบัติทางโลกอื่นๆนาคมีความเกี่ยวพันกับน้ำเช่นแม่น้ำทะเลสาบทะเลหรือแม้แต่บ่อน้ำและถือว่าเป็นผู้พิทักษ์สมบัติและในตำนานฮินดูนาคซึ่งประทับรอบพระศอของพระศิวะได้มาเป็นเชือกสำหรับการกวนน้ำในเกษียรสมุทร พระวิษณุนั้นดั้งเดิมแล้วมีการสร้างรูปเคารพในรูปลักษณะที่ทรงมีนาคเสสะประทับปกคลุมหรือประทับนอนบนนาคเสสะแต่ประติมานวิทยานี้ในเทพองค์อื่นๆก็ปรากฏเช่นกันอาทิในพระคเนศซึ่งปรากฏนาคในหลายลักษณะทั้งประทับคล้องพระศอของพระคเนศใช้เป็นด้ายศักดิ์สิทธิ์ประทับคล้องพระวรกายของพระคเนศหรือเป็นบัลลังก์ให้พระคเนศประทับส่วนพระศิวะมักปรากฏในรูปเคารพพร้อมนาคในลักษณะคล้ายมาลัยเช่นกัน ศาสนาพุทธ นาคในศาสนาพุทธปรากฏในรูปของงูขนาดใหญ่บางตอนมีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้เชื่อว่านาคอาศัยในบาดาลเช่นเดียวกันกับเทวดาบางส่วนและอาศัยในส่วนต่างๆของโลกมนุษย์บางส่วนอาศัยในน้ำเช่นลำธารแม่น้ำทะเลมหาสมุทรและบางส่วนอาศัยบนบกเช่นในถ้ำนาคเป็นบริวารของท้าววิรูปักษ์หนึ่งในโลกบาลผู้พิทักษ์ทิศตะวันตกนาคต่างๆทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บนเขาพระสุเมรุเพื่อปกป้องชั้นดาวดึงส์จากอสูร นาคในศาสนาพุทธที่รู้จักกันคือนาคมุจลินซึ่งปรากฏในมุจลินทสูตรว่าระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขเกิดฝนฟ้าคะนองรุนแรงพญามุจลินจึงได้ขดรอบพระพุทธองค์แล้วแผ่พังพานปกพระเศียรของพระพุทธเจ้าเพื่อมิให้ทรงต้องฝนหลังจากฝนหยุดพญามุจลินได้คลายขดออกและแปลงกายเป็นชายหนุ่มยืนพนมมือถวายความเคารพอยู่เฉพาะพระพักตร์ นาคของไทย ในความเชื่อของวัฒนธรรมร่วมไทยลาวมีการนับถือนาคในลักษณะเป็นเทพแห่งน้ำและมีความเชื่อว่าในแม่น้ำโขงนั้นมีนาคอาศัยอยู่ตามตำนานสัตว์จำพวกงูแมงป่องตะขาบคางคกมีพิษจากพิษที่นาคได้คายทิ้งไว้นอกจากนี้ในความเชื่อของไทยได้เชื่อมโยงกับศาสนาพุทธในเรื่องกำเนิดของพญานาคที่มีหลายลักษณะซึ่งตามที่ปรากฏในแนวทางของพระพุทธศาสนามีสี่ลักษณะ คือแบบโอปปาติกะเกิดแล้วโตทันทีแบบสังเสชะเกิดจากเหงื่อคลายสิ่งหมักมอมอแบบชลาภุชะเกิดจากครรภ์และแบบอัณฑชะเกิดจากฟองไข่และตระกูลของนาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่คือตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทองตระกูลเอราปถพญานาคตระกูลสีเขียวตระกูลฉัพพยาปุตตะพญานาคตระกูลสีรุ้งตระกูลกันหาโคตมพญานาคตระกูลสีดำ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่าแม่น้ำโขงเกิดจากการถลายตัวของพญานาคสองตนจึงเกิดเป็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่านและยังมีตำนานกล่าวถึงบั้งไฟพญานาคว่าในวันออกพรรษาหรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พญานาคแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดีจึงทำบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นประเพณีทุกปี นาคในความเชื่อของไทยอยู่ในฐานะเทพแห่งน้ำ เพราะนาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำจึงปรากฏความเชื่อเรื่องนาคที่เกี่ยวกับน้ำ เช่นในตำนานสิงหนวัตกล่าวว่ากล่าวถึงพญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้านเป็นเมืองนาคพันสิงหนวัตต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้และรวมดินแดนเข้าด้วยกันจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราชนอกจากนี้ยังปรากฏความเชื่อเรื่องนาคในคำเสี่ยงทายปริมาณของน้ำและฝนที่จะตกในแต่ละปีเรียกว่านาคให้น้ำจะปรากฏเห็นได้ชัดที่สุดในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในวันพืชมงคลของแต่ละปี นอกจากที่ปรากฏในตำนานแล้วนาคในงานศิลปะในประติมากรรมไทยและลาวมักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอเช่นที่พบในการสร้างนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันไดนาคลำยองซึ่งเป็นป้าลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้งนาคเบือนนาคจำลองและนาคคันหรือคันทวยรูปพญานาคและแม้แต่ในโขนเรือหัวเรือของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ในขบวนเรือกระบวนพยุหยาตราชลมารคเป็นต้น และในวันนี้จะพาไปตามรอยความเชื่อแห่งความศรัทธาต่อตำนานพญานาคที่เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและมีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้เพื่อเสริมมงคลให้กับชีวิตสามแห่งคือ คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี คำชะโนดสถานที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านในจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคและเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาลปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุทโธและองค์แม่ศรีปทุมมานาคราชเทวีและปกคลุมด้วยผืนป่าคำชะโนดขนาดใหญ่อยู่ทั่วบริเวณมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านมักจะมาตักน้ำกลับไปสักการะเพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิต ที่ตั้งวัดสิริสุทโธคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี พญาศรีสัตตนาคราชจังหวัดนครพนม องค์พญาศรีสัตตนาคราชรูปปั้นพญานาคขดหางมีเจ็ดเศียรพ่นน้ำได้หล่อด้วยทองเหลืองขนาดความกว้างรวมหาง สี่จุดสี่เก้า เมตรสูง สิบจุดเก้าศูนย์ เมตรมีความสูงจากฐาน สิบหกจุดสองเก้า เมตรเศียรพญานาคหันไปทางทิศเหนือหางชี้ไปทางแม่น้ำโขงทุกวันในเวลาพลบค่ำจะมีการเปิดไฟประดับรอบองค์พญาศรีสัตตนาคราชและบริเวณใกล้กันคือลานพนมนาคาเป็นลานคอนกรีตกว้างโล่งเหมาะกับการชมทัศนียภาพของแม่น้ำโขง ที่ตั้งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ศาลปู่พญานาคราชจังหวัดมุกดาหาร ศาลที่ตั้งอยู่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองมุกดาหารสวรรค์เขตสร้างเพื่อบวงสรวงองค์พญานาคในช่วงที่กำลังก่อสร้างสะพานแห่งนี้โดยมีลักษณะเป็นรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่พันรอบเสาหันหน้าออกสู่แม่น้ำโขงอีกทั้งใกล้ๆกันยังเป็นรูปปั้นย่านาคน้อยรวมไปถึงรูปปั้นพญานาคพ่นน้ำอีกด้วยซึ่งผู้คนนิยมเดินทางมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ที่ตั้งบ้านสงเปือยตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร สามสถานที่ตามรอยพญานาคที่แนะนำนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นความเชื่อเรื่องพญานาคเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครที่ไปสักการบูชาแล้วสบายใจก็ลองไปตามรอยสักการะขอพรกันได้แต่ถึงอย่างไรสุดท้ายชีวิตจะเป็นไปในทิศทางใดก็ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสิ้น